สวัสดีนะคะ Into a Tale ขอเสนอเรื่องราว แห่งเสียงสามัญ ในตอน ความคำ จับประเด็นช้า ตั้งท่านาน หากนึกเสียดาย อยากย้อนกลับไป ทำบางสิ่งให้สำเร็จสมหวัง ตรงช่วงเวลา อันจำเพาะเจาะจง นี่คงเข้าใกล้ อารมณ์ตัดพ้อ ก่อมวลอาลัยอาวรณ์ กับห้วงชีวิตอันผ่านเลยเข้าให้แล้ว ความรู้สึกเช่นนี้มีอยู่จริงแท้ ที่ใครๆ ก็อาจได้เจอกับตัวเองอยู่บ้าง ก็คงไม่เลวร้าย ขนาดต้องหักดิบห้ามคิดเสียทีเดียว แต่ต้องยอมรับด้วยว่า มันตั้งอยู่บนเงื่อนไขสมมุติ ที่ไม่มีวันเป็นจริงตลอดไป จึงไม่ควรนึกปรุงฟุ้งนาน บางเรื่อง นานๆที เรายังวนนึกถึง แม้จะเหมือนพายเรือในอ่าง แต่เมื่อพินิจทวน ก็เอามาปรับปรุงมุมมอง การตัดสินใจ ที่เราจะมีต่อบทชีวิตบทใหม่ๆ ได้ดีอยู่ไม่น้อยเลย ความจำได้หมายรู้ของเรา ปรากฏเรื่องหนึ่งนี้ซ้ำๆ เป็นสีสันแห่งห้วงคำนึง ที่ไม่เคยซีดจาง ในทุกๆปีเรื่อยมา นับตั้งแต่ที่เคยบอกกับตัวเอง ตอนอยู่ม สี่ ตั้งเป้าหมาย จะเขียนจำพวกเรื่องสั้น ขึ้นมาให้ได้สักเรื่องหนึ่ง แล้วส่งไปตามนิตยสาร ที่เปิดพื้นที่รับผลงานจากคนทั่วไป เพื่อพิจารณาตีพิมพ์ กำหนดกดดันตัวเองด้วยว่า จะต้องทำให้ได้ ภายในช่วงเรียนชั้นม ห้า เสียด้วยสิ ชีวิตเด็กมัธยมสายวิทย์ ชาวต่างจังหวัด ที่ดำรงสภาพด้วยความไม่ค่อยเต็มใจ เพราะ อยากเรียนศิลป์ภาษามากกว่า ความเป็น ต่างๆ ก็ดำเนินไปปุเล่งปุเล่ง เลยวันผ่านเดือน เลื่อนปี จนขึ้นชั้นม หกก็แล้ว ไหนกันล่ะ พล็อตเรื่องสั้น หันมามองความจริงตรงหน้าทั้งหลาย การบ้านงานเรียน กิจกรรม การเสาะหาที่เรียนกวดวิชา หรืออีกอื่น เพื่อเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย ทั้งเรื่องวิชาการและทักษะฝีมือ ต่างสุมรุม ย่างสามขุมเข้ามา ทีนี้ เมื่อชายตาไปที่ ความว่าจะเขียน ก็ได้ทีมีข้ออ้างเข้าข้างตัวเองอยู่เนืองๆ จากการผิดคำพูด ทอดธุระ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย ความคำ กระโดดโลดเต้น ลื่นไหล พรั่งพรู แผ่ขยายสร้างสรรค์ นั่นมีอยู่แต่ในความฝันลมๆแล้งๆ เลื่อนลอยของเรา ไม่ว่าเรื่องสั้น หรือแม้กระทั่งบทความใดๆ ก็ไม่เคยปรากฏเป็นรูปเป็นร่างจริงๆจังๆ แม้สักครั้งเดียว คงมีเพียงบางย่อหน้า บางประโยค โผล่เผยอยู่ประปราย กระท่อนกระแท่น ไร้พลัง ชูประเด็นที่ดูธรรมดาจนเกินไป นึกแล้ว ก็สั่นไหว ต่ำต้อยน้อยค่าในตน พอยิ่งเลยกำหนดเวลา ที่ตั้งไว้เองนั่นด้วยแล้ว ก็รู้สึกตัวลีบ เหมือนจะถอดใจในท่ามวัยวันเหล่านั้น พอผ่านผ่านนานไป เหมือนจะเลยเลือน ปมนี้ได้บ้าง แต่มิช้าไม่นาน ก็นึกขึ้นได้อีก ไม่ถึงกับเจ็บปวดหรือจ่อมจม แต่ลึกๆ ก็กินใจเราแน่นอน รอยกร่อนที่มองไม่เห็นนี้ ใช่ว่าจินตนาการไปเอง แต่มันแฝงฝังอยู่ในลึกของเราแล้ว หรือว่า ถ้าตอนนั้น เราลองพยายาม รวบรวมพลังต่อไปอีกแค่คืบก้าว ข้อเขียนที่ดูเข้าท่าบางชิ้น อาจเกิดขึ้นก็ได้ อาจเพียงพอ ให้ไม่ต้องมานั่งอมทุกข์ขมใจในภายหลัง เป็นอย่างนั้นไหม เราแอบนึกถึงนิทานเรื่องที่ ชายคนหนึ่ง เขารู้พิกัดที่ซึ่งมีทองคำฝังอยู่ เขามุ่งหน้าไปขุดอย่างขมักเขม้น พอยิ่งขุดไป ก็ยิ่งเหนื่อยล้า แล้วก็ไม่เห็นเจอทองเลย เขาก็เลยถอดใจล้มเลิก เดินออกไปเสียก่อน หารู้ไม่ว่า แค่เขาขุดต่อไปอีกเพียงนิดเดียว เขาก็จะเจอทองแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม เราก็มีวาระบันทึกจดเขียน ตามประสาของเรา เช้าชามเย็นชามอยู่เนืองเนือง อาจตีความเป็นความต่อเนื่องบางๆ จะได้หรือไม่เล่า แล้ววันหนึ่งก็มาถึง จากการส่งบทกวีไป แล้วได้ตีพิมพ์ ตอนเรียนมหาวิทยาลัยปีสอง รุ่นน้อง ภาควิชาเดียวกัน มันเดินมาบอกด้วยสีหน้ากวนๆ พูดกลั้วขำ พี่พี่ มีหนังสือแฟชั่น ส่งจ่าหน้าซองชื่อพี่ด้วยล่ะ ลองไปดูที่รับจดหมายดิ สงสัยจะชวนไปถ่ายแบบ หึ เรารู้ทันที ลิงโลดเลย ว่าแล้ว ก็รีบๆไล่มันไป เออ พอพอมึง ไม่ต้องนำเสนอมาก เดี๋ยวกูเดินไปดูเอง เอกสารที่ได้รับนั้น คือการแจ้งและจ่ายค่าเรื่อง วงเล็บ ยิ้ม แท้จริงก็ตื่นเต้นอยู่โครมโครม แต่แวบหนึ่งผุดขึ้นมา ก็อดเปรียบเทียบไม่ได้อีกนั่นแหละ ถ้าเป็นนักเรียนมัธยม คนนั้น ตัวเรา คนเมื่อวันซืน ถ้าเขาคือ ผู้ได้รับความรู้สึกแบบนี้ ตอนนี้ จะดีมากแค่ไหนกัน คนวัยมัธยมคนนั้น คือผู้มีจริตจดจ่อว่าจะเขียน แต่เวลานั้นก็ยังมือไม่ถึง จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดนัก หรือ คือการตะบันไปไม่สุดก็ได้ด้วย อย่างไรก็ตาม การการทั้งมวล ก็เลยลับแล้ว ถ้าอยากสร้างความจริงบทใหม่ให้ดีงามขึ้นมา ก็จงก้มหน้าก้มตา ทำสิ่งที่ชอบและเชื่อมั่นต่อจากนี้ไป ก็คงอย่างนั้น ในเวลาที่อยากมีอยากเป็น แต่เป็นไม่ได้และไม่อาจมี มัวครุ่นนึกย้อนไปก็เสียเวลาเปล่า ซองจดหมายพิมพ์ชื่อนิตยสารในมือ ในขณะเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ของนิสิตปีสอง ในตอนนั้น นี่ต่างหากที่เป็นสิ่งจริง ไม่เพ้อพกเลื่อนลอย เหมือนความคิดฟุ้งฝัน ของเด็กมัธยมปลายคนนั้น อีกทางหนึ่ง มองในแง่ดีได้ว่า ทุกอย่างย่อมมีเวลา และที่ทางอันเหมาะสมของมัน ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อเมล็ดพันธุ์หย่อนลง กล่อมเกลาผ่านสภาวะอุดม พอถึงวันคืนที่พอดีพอ ก็พร้อมงอกงามเติบโต ความรู้สึกดีเช่นเดียวกันนี้ ได้เกิดขึ้นอีกในวัยโต ต่อต่อมา แม้จะไม่ได้ลิงโลดเท่าตอนอยู่ปีสอง เมื่อผลงานได้ปักหมุดตีพิมพ์ค่อนข้างต่อเนื่องยาวนานนับปี ในนิตยสารรายปักษ์เล่มหนึ่ง ทั้งที่เราก็ไม่ได้เป็นคอลัมนิสต์ประจำ พอเรียนจบเริ่มทำงาน เราเลือกดุ่มเดินไปเกี่ยวข้องกับงานเขียน วงเล็บ ซึ่งไม่ใช่วิชาหลักสมัยเรียน ดูแล้วเหมือนเป็นผู้อยู่ในโหมดของความไม่ใช่ อย่างที่อยากจะเป็นตลอดเวลา ยิ้ม ที่แน่ๆ เราได้เขียนเพราะเป็นหน้าที่ คือการทำงาน ส่วนอีกด้าน เราเขียนในแบบของเรา ทำทำไป ก็วิเคราะห์เบาๆ ประเมินดูบ้างเหมือนกัน ทั้งส่วนการงานและการเขียนเอง ก็ยังไม่โดดเด่นอะไร อาจเพราะ เราไม่ได้จดจ้อง ทำแล้วทำเล่าแบบกัดไม่ปล่อย เราคงขาดตรงนั้นไป กระบวนการคิดน่ะ มีมาก วงเล็บส่วนใหญ่ก็ดันไม่ค่อยเป็นระเบียบ แต่กระบวนการทำเหมือนยังมีน้อยเกินไป มักทำได้ไม่ดีเมื่อต้องโฟกัสสิ่งสำคัญ ในเวลาที่เข้าด้ายเข้าเข็ม และต้องการผลลัพธ์ชัดเจน แบ่งเวลาและจัดลำดับความคิดก็ไม่ดีด้วย จริงๆ มันคือต้องเรียงว่า หนึ่ง ต้องทำ สอง ควรทำ สาม ชอบทำ ซึ่งเราน่ะมักสลับกันอยู่เรื่อย จึงลักลั่นขาดขาดเกินเกิน ในสัดส่วนที่เกินสมควร จนสมดุลบางตอน เสียศูนย์ไป ย้อนทวนดูกี่ครั้ง ก็เห็นปมการไม่โฟกัสอยู่นั่นเอง แต่ก็ยังยิ้มกับตัวเองได้ ช่างเถอะวะ เรามันไม่ใช่สายเด็ดเดี่ยวเขี้ยวกรามอะไรนักหนา จริงๆนะ เราเชื่อในความลื่นไหล ปลอดโปร่งมากกว่า อย่างตอนสมัครงาน ถ้าเจอช่องให้กรอกว่า สามารถทำงานภายใต้สภาวะกดดันได้ บอกเลยว่าที่ตอบว่าได้ เพราะแค่อยากได้งานทำล้วนๆ ไม่ได้งามจากภายในแต่อย่างใดเลยจริงๆ วงเล็บ ยิ้ม นอกจากเราจะไม่มีสมาธิจดจ่อ วินัยก็ไม่ค่อยดีอีกด้วย คือขาดการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เมื่อเรียงต่อกันคล้ายๆเป็นรหัส สมาธิวินัย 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 พิจารณาตามผลงานแล้ว ดูไม่มีแต้มต่อ ไม่มีแต้มบุญสะสมไว้เลยเรา เมื่อเป็นแบบนี้ ก็เลยรู้สึกเหมือน คนไม่เคยนอนหลับสนิท หรือหายใจไม่เคยเต็มปอด กายใจดำรงอยู่ได้ก็จริง แต่มันยังตื่นเต็มไม่สุด ยังครุ่นครวญว่า เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีก แต่ยังไม่พบวิธีหรือหนทางที่จะนำพาไป ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นๆเขาพบเหตุแบบนี้บ้างหรือเปล่ากัน เคยแลกเปลี่ยนมุมมองกับเพื่อนที่รู้จักกันตอนทำงาน แม้อยู่ต่างที่ แต่ก็รักใคร่สนิทสนม นางมาสายอักษรศาสตร์โดยตรง คราวหนึ่ง เมื่อถามไถ่ถึงวิธีทำงาน คิดหาพล็อตเรื่อง อะไรต่อมีอะไรหลายสิ่ง เธอออกตัวว่า เธอก็หาใช่ผู้เชี่ยวชาญ คงไม่อาจหาญตอบเราให้กระจ่างทุกอย่างได้ ให้ถือว่ามาร่วมพูดคุย น่าจะเหมาะกว่า ในบทสนทนาเบาๆตอนหนึ่ง เพื่อนก็ไล่เลียงให้ฟัง ได้ความว่า บางที ตัวเธอเองก็ทำงานช้า และใช่ว่าจะคิดหัวข้อได้อย่างกระชับฉับไว หรือน่าประทับใจอย่างที่ควรจะเป็น หรืออยากให้เป็น ได้ในทุกครั้ง ก็ต้องเรียนรู้กันไป ด้วยการลงมือทำ เก็บชั่วโมงบินไป นี่คือดีที่สุดในทางหนึ่ง เธอว่าอย่างนั้น เราเองก็จัดอยู่ในจำพวกจับประเด็นช้าตั้งท่านานจ้ะเธอ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ ฟังแล้วก็อมยิ้มดี นึกภาพตามเลย เอ็นดูความช่างสังเกตและสร้างสรรค์นิยามนี้เสียจริงๆ นี่คืออารมณ์ขันและการถ่อมตัว ทั้งที่ในความจริงแล้ว เราว่าเธอดูดีกว่าเราในทุกทาง ทั้งระบบคิดและวินัยการทำงานเขียน เรานี่แหละ สมควรสัมปทานหัวข้อนี้ไว้ใช้เอง น่าจะเหมาะกว่าอย่างที่สุด ทุกวันนี้ เมื่อต้องการอธิบายต่อเพื่อนคนอื่นๆ ถึงความย่อหย่อนอ่อนเชิง ตอนตั้งเป้าหมายบางอย่างให้ตัวเอง เราจะนึกถึงลักษณะ จับประเด็นช้า ตั้งท่านาน นี้แทบทุกครั้ง อย่างอารมณ์ดี บางอย่างก็เข้าทำนอง มาช้า ดีกว่าไม่มา ล้มเหลว แต่ไม่ล้มเลิก ต่อให้ช้านาน แต่ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่เป็นไปได้ แล้วคืนวันที่เลื่อนผ่านไป ก็มีเรื่องราวใหม่ๆ มาให้รับรู้เสมอ อันไหนที่ไม่เข้าท่า ก็ปล่อยให้ลอยหาย เลือนลืมไปบ้าง ก็ดีนะ รู้สึกขอบคุณ รู้สึกพอใจ และทำวันนี้ให้ดี เท่าที่จะเป็นไปได้ มีเมตตา และให้กำลังใจตัวเองบ้าง ทำให้เหมือน ที่ตั้งใจดีว่าจะมีเมตตา และพร้อมจะให้อภัยคนอื่นๆ วงเล็บ ทั้งนี้ก็ตามสมควรแก่กรณี บนความเป็นปุถุชนนะจ๊ะ เพิ่งนึกได้เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง อยากจะว่ากล่าวเตือนตน ก็หยอกเย้า พอให้รู้คิด เพื่อแก้ไขปรับปรุง เจ็บเจ็บคันคัน ยิ้มขำ เป็นคราวคราวไปก็พอ ไม่ถึงกับต้อง จับผิดติเตียน หรือออกอาการให้อภัยยาก อย่างนั้นก็อาจไม่ใช่ทางออกที่ดี รู้ข้อผิดพลาด และพร้อมแก้ไข ดีกว่า รู้สึกผิดเสียจนบั่นทอนกำลังใจไปทุกสิ่ง เราทุกคนเป็นแค่คนธรรมดา ที่ผ่านมาย่อมผิดพลาด และสำนึกผิดกันได้ ลองพลิกหาเหลี่ยมมุมที่เหมาะกับตัวเรา แล้วเริ่มใหม่ ทำใหม่ ไม่ด่วนถอดใจไปก่อน ทั้งเรื่องเดิมที่ยังค้างคาใจ หรือหาเรื่องใหม่เอี่ยมมาลองทำดูเลย ในเวลาเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ แบบนี้จะดีกว่าไหม วงเล็บ เข้าโหมด ให้กำลังใจตัวเอง ยังดีนะ ที่บทกวีตอนปีสอง ช่วยเยียวยาหัวใจไว้ได้ทัน ฝันจ้า ไม่รอนอ่อนแรงลง ไม่อย่างนั้น คงเฝ้านึกถึงแต่พล็อตพล็อตหนึ่งที่เคยอ่าน และคงเฝ้า รู้สึกอย่างน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง เรื่องราวนั้นว่าด้วย ชายหนุ่มผู้ไปเรียนคอร์สกีตาร์ แอบใจสั่นตาวาว กับหญิงสาวสูงโปร่ง ผิวสีน้ำผึ้ง ดูสวยแพง ตามบทบรรยายบอกไว้ เขาทึ่งที่เห็นเธอจดจ้อง จับต้องกีตาร์คลาสสิกอย่างหลงไหล ซึ่งตัวเขาเองนั้น ยังดูห่างชั้นมาก คราวกาลผ่านไป ก็ได้แต่มองและไม่รู้จักกัน สุดท้าย รอแล้วรอเล่า ก็ไม่เห็นแม้เงาสาวเจ้าเลย หญิงสาวมาดเท่ไม่ได้มาเรียนอีกแล้ว รู้ภายหลังว่า เธอเป็นลูกสาวของท่านทูตที่ต้องติดตามครอบครัวไปประเทศอื่น แล้วความทรงจำเนื้อเรื่องของข้าพเจ้านี้ก็เลือนหาย มาโผล่นึกได้อีกที ก็คือตอนที่เขาเก็บมุกได้เม็ดหนึ่ง น่าจะสีขาวนะ คลับคล้ายและโยงคิดได้ว่า น่าจะมาจากเครื่องประดับของเธอ ซึ่งข้าพเจ้าก็ลืมแล้วว่าคือสิ่งใด ต่างหู สร้อยแหวนกำไล เขาเลยร้อยไว้กับสายกีตาร์ของตัวเอง ในวัยวันที่ได้อ่านขณะนั้น รู้สึกว่าคนแต่งช่างเก่งจังเลย พล็อตเอ่ย การดำเนินเรื่องเอ่ย มันช่างดีจังเลยเนาะ ทำไงวะ ถึงจะเขียนเรื่องสั้นได้น่าสนใจแบบเขาบ้าง น้อยแต่มาก เรียบง่าย ประณีตงาม สะกดเราให้ต้อยตาม อยากรู้ไม่ลดละ ประทับใจการจับจังหวะ ห้วงเวลา อารมณ์ และการสร้างตัวละครอันน่าทึ่ง น่าเสียดายที่เราจำชื่อเรื่องไม่ได้ อีกแล้ว และจำชื่อคนแต่ง นามปากกาก็ไม่ได้ด้วย รู้สึกว่า อยากจะขอโทษจริงๆ กระนั้น แม้ในวันนี้ ที่ไกลจากวันก่อนเก่ามามากโข ก็ยังคงยืนยัน วงวามความคิดเดิม ว่าคนแต่งเก่ง และพล็อตนี้เด่นจ้าจับใจเราเสมอมา นึกนึกดู การจดจำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้นั้น ก็ดีแล้ว ไม่ต้องพะวักพะวน เพื่อเชื่อมโยง เปรียบเทียบให้คุณค่าสิ่งใด แล้วเพ่งโทษอีกสิ่ง ไม่ต้องเพิ่มทุกข์ใส่ตัว ซึ่งดีพอๆกับ การที่เรื่องใดๆที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นตามใจเรา นั่นก็มีข้อดีเช่นกัน ถึงที่สุด จะสมใจหรือผิดหวัง สิ่งอย่างเหล่านี้ย่อมพ้นผ่านเราไป โดยเฉพาะ ความไม่สบสมใจทุกกรณี นั่นช่วยให้เราเทียบเคียง ช่างคาน เป็นบทเรียน เผื่อไว้ใช้ ในการผจญภัยครั้งใหม่อีกหลายหน ตั้งสติเฝ้าฝึกฝนความคิดจิตใจ การจัดการ การมีสมาธิกับงาน และมีวินัยอย่างไม่ย่อหย่อน ทำมันให้นานพอ นิสัยเช่นนี้ สร้างให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนาเรื่อยไป นั่นน่ะ สำคัญมากเชียวนะ ตัวเราเอ๋ย แม้จะยืนยันว่า ไม่ใช่สายเด็ดเดี่ยวเขี้ยวกรำอะไรก็เถอะ หรือจะแอบแย้งเบาๆว่า บางทีความสำเร็จก็ไม่มีสูตรตายตัว แต่ก็นั่นแหละ มันคงมีกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างอยู่ดี ที่เป็นโครงสร้างหลักใหญ่ใจความ นำพาให้ไปสู่ความสำเร็จได้ อย่างใจปรารถนา คิดว่า อิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสานั่นแหละ เป็นหลักให้จับได้ เริ่มด้วยลงมือทำด้วยความรัก ความพอใจ ความหลงไหลชื่นชม แล้วหมั่นเพียรมุ่งมั่นทำ ต่อด้วยการเอาใจจดจ่อในการงานอันเป็นที่รักนั้น แล้วก็ไม่ลืมทบทวน ปรับปรุงให้สิ่งที่ทำดีขึ้นตามลำดับ อย่างสม่ำเสมอ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า ที่สำคัญที่สุดและขาดหายไม่ได้เลยสำหรับเราเองนั้น ก็คือ ต้องทำอย่างสนุกด้วย เจาะจงเลยว่า สนุก ซึ่งก็อยู่ในฉันทะนั่นแหละ จบตอน ความคำ เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ